นู่นขึ้นบันไดนี้ก็ได้ลูกขึ้นดิน ทางนี้จะง่ายกว่าไหม อ่ะลุยลองดู ใช้มือ ใช้มือช่วย ใช่ค่ะ เข้ามา ทางนี้เดินง่ายกว่า โอ้โห โอ้โอ้โอ้เก่งมาก เยี่ยมมากโอ้ ไป ลุยครับ <laughs> ลุยเลยครับ อึ๊บอ่า จับเชือกลูกแล้วก็ตัวตรงๆเดินไปเลยลูกเออ อย่าก้มลูกวันนั้นยิ่งช้าลูก เดินชับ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 ไปเลยมองข้างบน เหมือนขึ้นบันไดบ้านลูก เหรอ มันเป็นยังไง น่ากลัว มันน่ากลัวยังไง เดี๋ยวพ่อเก็บไม้โฟก่อน อึ๊บเอา เก็บยากอีก เออเอาเอา ยุ่งยากไปหมด ไปเลยค่ะ อ้าวไม่มี สบายค่ะไม่มีอะไร มือหนึ่งถือกล้อง ไปค่ะเยี่ยมค่ะ เก่ง ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมดูพ่อนี่ หนึ่งสองอย่างนี้ลูก หนึ่งสองสามสี่ เอ๊ะ เออ ยืนเลยลูกยืนเลยยืนตัวตรงจากก้ม มาเห็นไหมไป ฮึบ ได้ได้อยู่เออ
ห้ามสั่นห้ามสั่น
เออ
เป็นทหารไม่ได้นะ
ดูนี่ได้ไหม
เรียนรอดออยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ฮึบเออ
เรียนรอดออยู่ไม่ใช่เหรอ
บันไดไม้ ห้ากิโลแล้ว เฮ้ย ฮึบ ฮึบ ก้าวก้าวไปก้าวไปเลยลูก นั่นแหละค่ะฮึบ มองข้างบนลูกอย่ามอง อย่ามองข้างล่างลูก มองไปข้างหน้า เออไปพ่อจับให้อยู่ ไม่ตกพ่ออยู่ข้างหลัง ไม่ตกพ่ออยู่ข้างหลัง พี่โอรออยู่ สู้ๆจูจู หนูลองยืนดิยืนตัวตรงสิลูก ยืน อ่ะยืนเหยียบขั้นเดียวกันดิ อ่ะยืนตัวตรงเขาดิ อ่ะก้าว ฮึบฮึบ อีกขั้นหนึ่งข้ามขึ้นไปเลย ฮึบเออ ฮึบ อืม
หลัง
ก็หนูก้มไงถึงบอกว่าหนูอย่าก้มหนูยืนเลย <laughs> หนูหนูแทบจะคานเอาอยู่แล้วเห็นไหมหนูก็ปวดหลังสิลูก ฮึบไปถึงแล้วนะเอาเอาถึงแล้วก็ยังจะคานโอ้ย
ช่วยหน่อย
เออ
มาสกีวีสิลูก พี่ยังไม่ปวดเลย
ไป โน้มตัวข้างหน้า ยาวๆ เอา ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ยากที่สุดละ ของการเดินที่นี่นะฮะ อ่า ดูไว้เป็นแนวทาง ฮึบ เอย่ามาได้คนอื่นก็มาได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เออย่าอ้วนอุปูขนาดนี้ ไม่ออกกำลังกายไม่วิ่งมีแต่กิน ยังไหวเลย ใช่ไหม
ตอนนี้ปวดหลังมากเลย
<laughs> ก็หนูก้มอ่ะลูก
ต้องก้มสิคะคุณครู
หืม ฮึบ ยืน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 ไม่ล้มไม่ตกไม่กิ้ง ไปเลยมั่นใจลูก ไป มั่นใจลูก โน้มตัวไปข้างหน้า ถ้าหนูแอนมาข้างหลัง มันจะคว่ำมันจะหงายอะลูก ไป
เมื่อไหร่จะถึงที่ราบเนี่ย
นี่นะถึงแล้วนี่ ห้ากิโลแล้วไง
ก็คือที่ราบเหรอ
ค่ะไป
ไม่เห็นเดินเลย
ก็ก้อนสุดท้ายแล้วนี่ ที่พ่อเห็นอยู่นี่นะ อีกแค่นิดหน่อย
มันไม่ใช่ทางเดินมันเป็นรางบันได
อืม
น่ากลัว
น่ากลัว อ่า มีสามบันไดไหมลูก ระยะพ่อฝากโทรศัพท์ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ จับผมไว้ เสบียงทั้งนั้น อ่าไป ลุยค่ะทริปนี้ไม่ให้เดินตัวปิวสักคนนะ ต้อง อยากกินขนมก็ต้องแบกขึ้นมาเอง ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วถามว่า แบกขึ้นมากินสักอันหรือยังข้างหลังอ่ะ
อะไร
<laughs> เป็นอะไร
กลัวมี
ดีลาก่อนอ่ะไป ถ้าหนูกลัวอย่างเงี้ย หนูก็จะข้ามผ่านมันไม่ได้สักทีลูกเดี๋ยวขากลับพ่อจะเก็บของ
โอ้เร็วจัง
อ่ะฮึบฮึบฮึบมองอย่าก้มอย่าก้มเดินไปเลย อ่ะ มาเดี๋ยวจะจับมือพ่อ
เข้าใจ
มาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนมันยังจับไม่ได้ขึ้นไป เออ มา
ไปเร็วจัง
มามานี่มา มา อ่ะไม่จะอย่าก้มนะ มา มา ว่ามันจับมือกันไม่ได้ลูก อ่ะขึ้นไปก่อนไป
เดินมาขึ้นบันไดบ้าน
เออคือเหมือนขึ้นมาในบ้านหนูอย่าก้มสิลูก
ว่าเราขึ้นบันไดบ้านเรา
เออ อ่าลอง
ที่บ้านมีบันไดไหม
ไป ฮึบอันนี้เหมือนขึ้นบันไดบ้านนะลูกเร็ว
ขาอย่าสั่นขา
เออฮึบฮึบเออยืนตัวตรงๆคราวนี้ตัวตรงๆดิตัวตรงๆก้าวแค่เออดึกอึบ พยายามอย่าก้ม อ่าไม่
ก็กลัวไปตลอดเลยนะ
ไปเลยไม่ต้องไปมันแข็งแรงอยู่ ไป
ไม่จับ
เอาแล้วลูกหาบไล่
ไปลุกลุกลุกเร็ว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 
ลูกหาบไล่ตูด
หนึ่งแล้ว
ไกลไหม เนี่ยหมู่บ้านที่เรามา
ไปเร็ว โอ้ดูวิว
ไกลไหม
ผมตลอด
เออไม่เป็นไรไปไป
เออมองอยู่ข้างล่างใกล้ใช่ไหม
อย่าไปสนใจมันลูก
มานี่ไกลจะ มองอยู่ข้างล่างใกล้
ลุยค่ะ บันได บันไดที่สองหรือยังครับ เจอหรือยังโอ้บันไดที่สอง อันนี้หนึ่ง ไป
นี่คืออัน
นี่สองไง
อ๋อนี่สองแล้วอีกอันหนึ่งเหรอ มีสามใช่ไหมครับ อ่า เหลืออีกแค่บันไดเดียวลูก ฮึบไปไป เก่งค่ะ
เออ
จะถึงแล้ว อ่าดูดิ ดูดิ
แปดสิบเมตรก็ถึงแล้ว
ไม่ลังเลอย่าลังเล อย่าไปยุ่งมันเหว <laughs> หน้าผา อย่าไปยุ่งกับผีเสื้อ เอาชีวิตตัวเองก่อน เอ้ยเธอนี่ ฮึบ
ไปไหนอะ
ไปแล้วไปแล้วไปไป
ไปตรงไหน
นี่ไง อือ ฮึบเก้าหนึ่งสองสามแรงๆฮึบ
หาบมาเตะตูดแล้วเนี่ย
อือ ดันตูดแรงๆไป ไป ถึงแล้วนะ นี่หนูทำได้ ไปยี่สิบนาทีแล้ว ยาวๆดันยาวๆเร็วๆอย่าชิดขวาชิดขวาชิดขวาเอออย่าชิดซ้าย ดันไปเร็วๆให้มันผ่านตรงนี้เร็วๆ เนี่ยครับ ถึงทางราบแล้ว หรือเปล่าเอ่ย เห็นนั่งลูก ฮะ พักไหมล่ะ พักไหม ไป
หรือว่าจะถึงคนหย่อนบันไดมาให้อยู่
ถึงบันไดเลื่อนแล้ว ถึงบันไดเลื่อนสุดท้ายแล้ว
พอหมดคนเขาก็เก็บ
ไปลูก บันไดเลื่อนนี่ก็จะไปถึงหลังแปใช่ไหมลูก พี่โอไปนู่นแล้ว
บันไดเลื่อนนี่ก็ผา น้ำหนาว ตั้งแต่บันไดเลื่อนนี่ใช่ไหม
อะไรครับ
ไปประมาณสักสิบเมตรถึงหลังแป
เดินเลยครับ โอ้ไปละโอ้ไปละ <laughs> หมดบันไดเลื่อนนี้ก็หลังแปใช่ไหมครับ นี่ ไป
อีกนิดนึงพี่อีกประมาณสักสิบเมตรเนี่ย ตั้งแต่บันไดเลื่อนที่
หืม อืด
โอ้ย นั่งเที่ยวอะไรไม่พาผู้นำพักเลย
ไปเดิน
ฮะ
<laughs>
นั่งเที่ยวอะไรไม่พาผู้นำพักเลย
มาผิดกลุ่มแล้วใช่ไหม
นี่ไม่มาอีกแล้ว
มาผิดกลุ่ม
พาผู้นำพักเนี่ย ตายพอดี
มาผิดกลุ่มแล้ว ฮึบ
เกิดมาไม่เคยเห็น น้ำเที่ยวไม่พาผู้นำพักเนี่ย
ลุย
โยไปถึงแล้วอ่ะ
เออเห็นไหม บันไดสุดท้าย เหมือนบันไดบ้านเราอะลูก มา
แข็งแรงดีอันเนี้ย
ฮึบเออ ฮึบนี่ ก้าวขึ้น เก้า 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 เก้า
โอ้
อนุถ่าย เออ พ่อจับมือหนูเก้า มาต้องไปมองเก้า เก้า เก้ามองข้างบน เก้า ยกขา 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 อ่ะยกทีละขาก่อนก็ได้เอออ่ะขึ้น ฮึบ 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 ฮึบอ่า พ่อจ๋าจับอยู่
อะไรอ่ะ
ฮึบ
เป็นอะไร
ไปเลยครับขึ้นไปเลย ฮึบ ฮึบฮึบ มันจะรีบมาถ่ายพ่ออีกฮึบฮึบ ฮึบ
โอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
หนักตูด ฮึบ อ่ะให้พ่อถือไหมนะกันนะ สิบเมตรสุดท้ายอ่ะปีน สเต็ปหนู ฮึบ จับข้างในจับข้างใน พุ่ง ฮึบ ดัน ตึง ดัน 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 เย่
เย้ อ่า
นี่ ถือ
อ่ามันไม่เห็นอ่ะ
วิวก่อนไหม ไปชมวิวก่อนไหม เนี่ยนี่ผาน้ำหนาว
เออผ่าน้ำหนาวไปถ่ายผาน้ำหนาวหน่อย
นี่นี่น้ำแปรตรงนี้
อืม ถ่ายพี่โอหน่อย มาตรงนี้มาตรงป้ายนี่มา
อันนี้ป้าย เดี๋ยวเราปิดป้าย
ป้ายอะไร
นี่รอข้างบนนะพี่
ก่อน
ครับผมเดี๋ยวผมตามไปครับ มานี่เร็ว
หายเลื่อนเลยนะ
โนโน
หนูจะถ่ายเองเหรอนี่ไง ผู้พิชิตผาน้ำหนาวค่ะมาพ่อถ่ายหนูให้ หันหน้ามาค่ะ เย้โอ้โอมา มาดูตรงนี้สิ
หนูขอถ่ายวิว
ว้ามันอันนี้คือผานะคะ นะครับ ผาน้ำหนาว
อุดรอยู่ไหน
โอ้วิววิวนี่ก็สวยนะลูกนะ
พ่อจ๋าอุดรอยู่ไหน
กินอะไรก่อนไหม
พ่ออุดรอยู่ไหน อุดร ผิด ยี่สิบ
เฮ้ยไปเดินถึงแล้วนี่เร็วๆนี่นี่ไง
มันเกิน
ผาลมสัก
มันเกินสิบแล้ว
ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ สามชั่วโมงสิบห้านาที
อันเดนหนูถ่าย
หกจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร
พ่อจ๋าดันถ่ายเอง
นะ
หนูจะถ่ายให้นะคะ
ถือค่ะถือดีๆถือดีๆ อืม
นี่เรา กำลังไปพาลมสัก
ลมลม นี่ไง
ผาหลุมสักนี่ไงป้าย
ผาลมสักถึงแล้ว
นี่ไงป้ายเดี๋ยวเราจะไปดูป้ายก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้าเขาถ่าย มุมตรงนี้นะวิวหน้าผาให้ไงไป
มุมหน้าผาวิวสวยมา
อ่า
มามาตามพี่มาพี่
ก
อืม
ขอลองถ่ายหน่อย
อ่าเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่ายเราเราไปถ่ายรูปด้วยกันให้เดี๋ยวน้าเขาจะกิน